สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนายตอตะวันคามคนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการตูแกะนะฮะ ตูแกะอีกแล้ววันนี้กล่องใหญ่เลยนะ กล่องใหญ่นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะหนักนะครับตรงนี้ นะครับก็ไปแกะ ไปแกะกันเลยว่ามันคืออะไร แน่นอนว่าเป็นโมเดลฮะ ซึ่งผมเข้าไป ซี เอฟ ในที่เขาไลฟ์สดกันฮะ ไปดูว่าจะได้ จะมีกล่องครบไหมนะครับ เพราะว่าบางตัวเขาบอกว่าบางคนก็จะไม่ได้กล่องอะไรเงี้ยฮะ นี่ครับมีประมาณสี่กล่องมีสี่กล่องครับ อีกตัวหนึ่งไม่ทันเขาครับเขาได้ไปก่อน สำหรับตัวแรกครับเป็นพิกโกโลนะฮะ พิกโกโล อ้าว ตัวที่สองตัวนี้ไม่มีกล่องนะ น่าจะเป็นซีโน่หรือเปล่า ไม่ทันกล่องเขานะ โอเค ตัวที่สามเป็นจอมมันบูอ้วนนะฮะเป็น จอมมันบูมินินะฮะ แล้วก็จินเบนะฮะอันนี้เป็นจินเบ จินเบนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปแกะโชว์กันนะฮะ เดี๋ยวผมไปแกะ bubble ออกกันนะครับผม นี่นะครับก็คือ อ แกะออกมาจากกล่องอ่าออกมาจาก bubble กันกระแทกกันนะครับก็จะได้สีตัวนี้ ตัวนี่เซโน่นี่ไม่ไม่ได้กล่องนะผมก็นึกว่าผมจะได้กล่องแม่ ก็ไม่เป็นไรครับ มีกล่องไว้ก็ ไม่มีที่เก็บ เอาละครับแล้วก็ไป แกะแกะออกมาตั้งโชว์กันเลยนะครับผม เริ่มเริ่มที่เซโน่นี่เลยก่อนเลยนะฮะ มันไม่มีกล่องพอดีเลย อยู่ในถุงครับยังไม่ได้แกะเลยครับเดี๋ยวผมใช้มีด กรีดออกมาเลยฮะ อันนี้เป็นส่วนขานะครับก็โอเคครับ สำหรับงานก๊อปก็ถือว่าใช้ได้นะ ต่อไปเป็นส่วนหัวนะครับ นี่เป็นส่วนหัวนะ แล้วก็ ส่วนของตัวนะฮะ นี่คือส่วนของตัวครับ แล้วก็สุดท้ายน่าจะเป็นฐานกับกับดาบนะฮะฐานกับดาบ นี่ฮะสำหรับดาบ แล้วก็ฐาน ฐานเป็นนี้นะ เรามาประกอบกันเลยครับ นี่ฮะ ครับผม นี่คือส่วนหัวที่ต่อใส่ กับตัวแล้วนะแล้วก็มา ใส่ขานะครับ โอเคเลย ก็ตัวใหญ่อยู่นะ ก็ใส่ดาบปึ๊บเข้าไป ใส่ดาบเข้าไปนะครับ ประมาณนี้มั้ง ใช่เปล่าไม่รู้ หรือไงวะเดี๋ยวนะ น่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า สะพายดาบนะ โอเคครับใส่ฐานเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เป็นเซโนตัวนี้นะ ได้ตัวหนึ่งนะครับ ไว้กัน แล้วก็บลูนะบลูมินินะครับ ก็แกะบลูมินิก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ มีควันออกหัวด้วยนะ นี่ยังไม่ได้แกะแกะกัน ครับสำหรับบลูมินิก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็น่ารักนะ เออ เป็นนั่งครับไม่ต้องมีฐานนะครับเอานั่งอย่างนี้เลย นั่งอย่างนี้เลยนะครับ เหมือนถ้าเป็นลูฟี่ก็ลูฟี่มินินะที่ผมแกะไปตอนนั้นนะ รู้สึกว่าควันมันจะถอดได้ด้วยมั้ง ไม่ถอดดีกว่าประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูใหม่ นี่นะ ไอ้เจ้ามันบูอ้วนกำลังโมโหนะ โมโหหิวนะ ก็จะมีควันออกตรงรูตรงหัวมันครับ นี่ครับ รายละเอียดก็ถือว่าทำมาดีนะ ต่อไปเป็น ต่อไปเป็นพิกโกโลนะ ตัวนี้นะครับ พิกโกโลที่กำลังแบบ น่าจะสู้กับเซลหรือเปล่า แล้วโกฮังกำลังจะโดนลำแสงของเซลแล้วพิกโกโลมาบังไว้ให้ครับตัวบังไว้ แล้วพิกโกโลก็จะมี ฐานกับตัวนะครับเราแกะก่อนนะ อันนี้จะเป็นตัวของพิกโกโลนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ มี ลงสีตา เลยมาตรงขอบนี้นิดนึงนะ เออ นี่คือรูปร่าง นะครับผม เราเอาฐานมาประกอบก่อน กล้องไม่โฟกัสนะ นี่ครับผม จอมมารพิกโกโลนะครับ ดู มือนะฮะ ดูตัวก็โอเคอยู่นะครับผมว่าโอเคอยู่ ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งฮะไม่ใช่เรื่องดราก้อนบอลครับ เป็นเรื่องวันพีซนะฮะ ตัวนี้เป็นลูกเรือคนใหม่ของ กลุ่มหมวกฟางนะครับผม ก็คือจินเบย์ฮะโอ้โหจินเบย์ฮะเดี๋ยวเราแกะให้ดูก่อนครับ จินเบย์จะมีสี่ชิ้นนะฮะมีฐานนะครับมี ตรงขาครับมี ตรง ตัวครับแล้วก็มีหัวหัวนะครับ อันนี้คือฐานนะ ฐานก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นส่วนขานะครับผม อันนี้จะเป็นส่วนขามันนะครับ ก็ดูรายละเอียดครับ อันนี้จะเป็นส่วนตัวนะฮะ นี่ ดูตรงหน้ามันฮะ <laughs> สำหรับ เสื้อผ้าอะไรก็ทำมาได้ดีอยู่นะ ผมว่านะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายน่าจะเป็นผมนะครับ อันนี้คือส่วนอ๋อผ้าคลุมครับไม่ใช่ผม เป็นผ้าคลุมนะครับผม เอามาประกอบกันเลยนะ ใส่ผ้าคลุมครับ สุดยอด นี่ครับคือ ประกอบเรียบร้อยนะฮะ คือตรงฐานนี้มันใส่ตรงนี้ไม่ได้ฮะช่างมัน ของก๊อปก็ประมาณนี้ครับ มันจะไม่ ไม่ค่อยตรงอะไรเท่าไหร่นะ ขอแค่ตั้งได้ก็พอแล้ว โอเคครับ นี่ก็ ก็คือโมเดลที่ผม ได้สั่งมาในวันนี้นะครับ ให้ดูใกล้ๆเลยนะ ครับสำหรับโมเดล ของก๊อป ในวันนี้ครับผม ก็มีประมาณนี้นะ สำหรับจินเบนี่ผม ก็ถ้าว่าสวยไหมก็สวยอยู่นะสำหรับ ของเกรดนี้แต่ว่า มันใส่ไม่ได้อะไรประมาณนี้มันก็จะ นิดหน่อยถ้าใครแบบ หงุดหงิดกับอะไรพวกนี้ ก็ให้ซื้อของของแท้ดีกว่า แล้วก็พิโกโลพิโกโลวันนี้ก็โอเคอยู่นะ ถือว่าโอเคสมราคาครับ แล้วก็ที่ชอบมากที่สุดก็คือตัวนี้ บูบูมินินะฮะ รู้สึกว่ามันน่ารักดีครับ นี่แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ อะไรเซโน่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ ประมาณนี้ก็โอเคครับตอนนี้ก็โอเค ครับ สำหรับรายการตูแกะวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม